ไม่ได้นะภูริคุณจะไปไม่ได้นะเงินนั่นเอาไว้จ่ายค่ากับข้าวรถพุ่มพวง ถ้าไม่จ่ายเขาไม่ให้เซ็นแล้วนะ
ปล่อยสิโว้ยฉันจะไปกินเหล้ากับเพื่อนแท็กซี่แท็กซี่ ไปเอกมัย
จะไปทำไมอีกทำไมรถมันติดไม่รู้เหรอยิ่งตอนเย็นๆแบบนี้เข้าไปกว่าจะออกมาได้มีสมองก็หัดคิดบ้างสิมันเสียเวลาไปหารับฝรั่งดีกว่า
รวย รวย เรียกแก๊ปก็ได้วะฮัลโหลพี่มารับหน่อยซอยสิบเจ็ดไปเอกมัย
ไอ้รวยเอ้ยฮึฮึฮึ
ก็รู้ว่ามันชั่วมันเลวก็ยังจะไปอยู่กับมันอีกเนาะหรือผู้หญิงนั้นชอบคนเลวยิ่งเลวเท่าไหร่ยิ่งดีไม่สงสารหรอกนะเธอเลือกเองผู้ชายนิสัยดีเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวอย่างเราเธอไม่สนใจเราไม่กินบุหรี่ไม่สูบจะเอาอะไรอีกนิสัยดีขนาดนี้ผู้หญิงยังหมางเมินปล่อยให้เขาเข้า Google ไปบริหารข้อมืออย่างเดียวได้ทีกับผู้ชายเร็วๆไปชอบมันจังชิสมน้ำหน้า
เดี๋ยวซอยข้างหน้าเลยพี่
โอ้โหเลี้ยวยากรวยจอดรถ เขาต้อนรับเชียวนะเพื่อน โอ้โหหมาซอยนี้ดุจริงๆ
เสเสไปเด้อสูเฮ้อ มาเห่าแต่เช้าเชียวหมาสองตัวนี้เป็นอะไรกันนักหนา
อูดอดเดฮาเฮา
เห่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วหมาสองตัวนี้มันแปลกๆว่าแต่เรารีบไปตลาดกันเถอะหาเตรียมของมาไว้ขายพรุ่งนี้
ฮิคิดว่าคนลำคนรวยมาจากไหนมาหาชาวบ้าน ที่แท้ก็พวกยาจกขายกาแฟลดพวงข้างแต่พอกินเนอะเห็นแนวลำบากแทนว่ะ
ล้อเกินหน้าเกินเปล่าวะมันใส่เล่นมาเลยไม่พูดเราแต่ข้าไม่ไปคนเดียวนะเว้ยเราต้องมาหมู่
ก็บอกไปแล้วว่าคนซอยนี้มันปากหมายังจะอยากมาอยู่กันอีกให้เราไปบอกไปเตือนตั้งแต่เมื่อวานยังจะมาไล่เราหนีอีกนี่มันซอยปากหมาในตำนานนะขนาดหมาจรจัดยังหนีไปอยู่ซอยอื่นหมดเหลือแต่เราสองตัวไม่มีที่ไป
นี่คือพยัคฆ์ตะวันแดง ภาพวาดอันทรงพลังของอาจารย์ตะวัน มูลค่าหนึ่งพันล้านบาท
ผลงานของผมชิ้นนี้ผมไม่เอาแพงขนาดนั้นก็ได้เพื่อให้นักสะสมได้เข้าถึงภาพวาดอันเลอค่าในราคาที่จับต้องได้ผมเสนอราคาสิบล้านบาทก็พอ
สิบล้านบาทอะไรสิบบาทยังคิดแล้วคิดอีกมีรูปอะไรของเองลูกข้าเรียนอยู่อนุบาลสองยังวาดสวยกว่านี้อีก
เสียน้อยคอยเหยื่อไงครับไม่รู้จักเหรออุ้ยสีอา อา
ประกาศพี่น้องประชาชนท่านใดมียางรถยนต์เก่ามีความประสงค์ที่จะบริจาคเอามาช่วยทหารเอาไปทำบังเกอร์เชิญพวกท่านไปบริจาคที่จุดบริการได้เลย
โอ้โหอยากไปบริจาคอย่างช่วยชาติจังเลยนี่ไงถึงแล้วจุดรับบริจาค
แต่เราไม่มียางเก่าเลยนะ โอเคได้บริจาคยางรถช่วยชาติแล้วสบายใจถ้าไปเจอสี่แยกไฟแดงเธอเอาขาลงมาช่วยเบรกหน่อยนะ
โอเคค่ะ
เยี่ยปะดะปะดู
โอ้โหน้องลิซ่าเต้นท่าเก็บของได้เซ็กซี่มากถ้าเราเต้นมั่งสามีเราคงหลงหัวปักหัวปั๊มไม่หันมองหญิงใดอีกแน่นอนแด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  น้องเต้นเซ็กซี่ไหมคะผัวขา
เออ เออ เขาว่ากันว่าถ้าอยากอธิษฐานเรื่องอะไรควรข้ามสะพานแม่น้ำแห่งนี้เราต้องกั้นหายใจตั้งแต่ทางขึ้นจนถึงทางลงสุดสะพานฝั่งโน้นห้ามหายใจเด็ดขาดแล้วคำอธิษฐานจะเป็นจริง
งั้นเรามาลองกั้นหายใจอธิษฐานกันเถอะ
รถติดอะไรกันนะ
เอามาติดอะไรเอาตอนนี้
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองเดินดีๆนะเด็กๆอย่าแตกแถวล่ะ
ทำไมรถไม่ขยับ
เดินดีๆอย่าพากันเล่นซน
รถติดอะไรกันอัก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 ข้างหน้ามีอะไร
ไม่ต้องรีบหรอกใจเย็นๆเดี๋ยวหกล้มคนเข้าใจดีอยู่แล้วเขาจอดรถให้เราข้ามถนน
หิวกินทุเรียนจังเลยเจ้าของร้านมันขี้งกไม่ยอมให้กินสักทีถวายแต่ของเดิมๆข้าละเบื่อวันนี้ข้าจะเอาทุเรียนไปกินที่ศาลของข้า อืดอืดอืดทุเรียนหนักเกินไปยกไม่ขึ้นสงสัยพลังเราจะอ่อน อืด
เฮ้ยขโมยทุเรียนเหรอ
ว้า ว้าย
ทุบให้เละเลยหมอเลี้ยงไม่เชื่องน้อย ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำดงน้ำแดงแล้วก็ถวายไม่เคยขาดดันแอบมาขโมยทุเรียนอีกแถมทำทุเรียนลอยใส่หนูหน้าแหกหมอไม่รับเจ็บ
ฮึฮึไอ้คนนั่งเล่นเกมสบายใจเฉิมเลยนะข้าจะหายตัวเข้าไปสิงในตู้เย็นเพื่อจะหลอกแก ข้าจะรอแกอยู่ในนี้พอแกเล่นเกมเหนื่อยคอแห้งแล้วก็จะมาเปิดน้ำกินข้าจะหลอกแกให้วิ่งป่าลาบไปเลยฮ่าฮ่า โอ้โหนั่งตีป้อมสิบชั่วโมงรวดได้แปดร้อยห้าสิบตาจนแบตหมดหิวน้ำคอแห้งวะไปหาน้ำกินดีกว่า จะจะทำไมเพิ่งมา รอหลอกตั้งนาน จนแข็งหมดแล้ว ฮึฮึไอ้คน วันนี้ข้าต้องหลอกแกให้ได้ สลัดน้ำขี้ออกก่อน ข้าจะไปยืนหลอกแกอยู่ข้างหลัง พอแกเห็นข้าในกระจก แกก็จะตกใจ วิ่งสะเดิดสะเดอผ้าขาวม้าหลุด ช้างน้อยห้อยตรงเตง แบ๊ แบ๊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  ฮู้ฮู้ฮู้ อ้าว ยืนหลอกตั้งนาน มองไม่เห็นเรื่องไหนฟะ กระจกมัว มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้เช็ดกระจกมาหลายปีแล้วแปรงขี้แค่วสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้สกปรกเอ้ย กระจกไม่รู้จักเช็ด ผีหลอกจ่อๆยังมองไม่เห็น เวรกรรม หลอกมันไม่สำเร็จ แถมต้องมาเช็ดกระจกให้มันอีก